กราบสวัสดีนะครับ เจอกันอีกรอบนะครับ ผมสำหรับวันนี้นะครับ ก็หลังจากที่เราเจาะบ่อเสร็จไปแล้วเมื่อวานนะครับ ผม นะครับ เราก็ทำการติดตั้งโซลาร์เซลล์ ชุดแปดแผงนะครับ ผม ทีมช่างก็กำลังเก็บรายละเอียดนะครับโครงเหล็กกัลวาไนซ์สวยๆเลยนะครับ ผม นะครับมวลน้ำที่ได้นะครับ ช่วงนี้ก็น่าจะบ่ายสองกับบ่ายสามแล้วนะครับ สวยๆเลยนะครับสองนิ้วนะครับ มีสิบคิวแน่นอนนะครับ น้ำมีเป็นหมื่นนะครับบ่อนี้ ทีมช่างนะครับ ผมกำลังเก็บรายละเอียดนะครับ ผมโครงเหล็กกัลวาไนซ์นะครับ ผม ส่วนตัว submerse นะครับ รอบนี้ช่างตู่เลือกใช้นะครับ อ่าแฮนูโรนะครับ ผมเป็นแบรนด์ที่เพื่อนผมนำเข้ามาเองนะครับ เป็นตัวแทนจำหน่ายว่างั้นนะครับ ผมช่างน็อตเป็นตัวแทนจำหน่ายของแฮนูโรนะครับ ได้นำแฮนูโรเข้ามาติดตั้งให้ลูกค้านะครับ เป็นตัวสามแรงม้านะครับ สิบสามคิวนะครับ head อ่า น่าจะมีร้อยกว่าขึ้นนะครับ ที่ ความลึกของเขาที่ลงได้นะครับ แต่เราลง submerse ไปที่ประมาณหกสิบกว่าเมตรนะครับ ก็ช่วงนี้ก็จะยุ่งๆหน่อยนะครับ ผมสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ อ่ารอได้นะครับ ผมก็รอนะครับ เพราะว่าช่างตู่ก็คิวค่อนข้างเยอะนะครับ ส่วนลูกค้าท่านใดที่โทรมาปุ๊บปั๊บจะเอาเลยอะไรเงี้ยผมต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่ามันทำไม่ทันจริง ๆ นะครับ ขนาดออกสองทีมนะครับ แล้วเพื่อนอีกช่วยอีกสองสามคันก็ยังไม่ไม่ทันนะครับ ช่วงนี้ ก็ นะครับ เอฟ ซี ท่านใดรอได้ก็รอนะครับ ผมผมจะจัดการให้นะครับ อย่างเร็วที่สุดนะครับ ผม ขอบคุณครับ